ธุรกิจค้าปลีกเวลานี้แข่งขันกันดุเดือดนะคะ เรียกว่าใครอ่อนแอก็ต้องแพ้ไปค่ะ เหลือไว้แค่ผู้ชนะตัวจริงในสงครามครั้งนี้เท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วอาจจะเหลือไม่กี่รายนะคะ คุยกันต่อค่ะกับคุณปรัชญ์ออนประหยัดทรัพย์นะคะบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจ คุณปรัชญ์ออนมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ค่ะก็ในแวดวงธุรกิจเนี่ย ปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็นเรื่องธรรมดาในทุกๆอุตสาหกรรม
ครับ
แต่ว่าบางปลาตัวเล็กก็สามารถเคลื่อนไหวเพื่อหนีปลาตัวใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าใครประกอบธุรกิจค้าปลีกจะเลือกเป็นปลาประเภทไหน <laughs> ในสถานการณ์ที่น้ำกำลังไหลเชี่ยวเหลือเกินนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะวงการธุรกิจค้าปลีกในไทยเราเนี่ยแม้จะมีอยู่ประมาณ สี่ รูปแบบก็จริง แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก็อยู่ในมือของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ สามสี่ ตระกูล
ครับ
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในกลุ่มแรกเลยเนี่ยห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า
ครับ
กลุ่มนี้นี่เดอะมอลล์เซ็นทรัลเมกะบางนา
อา
ค่ะ
อ่ากลุ่มนี้นี่คือเรารู้ชื่ออยู่อยู่แล้วนะคะว่าเจ้าสัวประเภทไหนที่ดูแลธุรกิจเหล่านี้อยู่นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าเป็นพวกกลุ่มของรายได้ปานกลางและสูงสินค้าคุณภาพดีนำเข้า
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วส่วนแบ่งในตลาดจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
ขยับลงมาหน่อย Discount Store อันนี้ใกล้ตัวพวกเรานิดนึง
ครับ
จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ก็จะมีฐานลูกค้ารายได้ปานกลางเช่น Lotus Big C กลุ่มนี้ครองส่วนแบ่งตลาด
อา
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ ต่อมาก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตจำหน่ายสินค้าอาหารสดต่างๆ ก็จะมีอย่างเช่น Tops Dairy นะคะเลอมาวิลล่ามาร์เก็ตอันนี้ก็จะครองส่วนแบ่งอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฐานใหญ่จริงๆ กลุ่มสุดท้ายชิงกันดุเดือดที่สุดคือร้านสะดวกซื้อ
ครับ
กลุ่มนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าใครใหญ่ที่สุดเดินไปก็เจอนะคะ
ครับ
กลุ่มนี้นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Mini ซี เจ More กลุ่มนี้เนี่ยส่วนแบ่งกับตลาดประมาณ เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
คือใหญ่มากเลย แต่ว่าทุกกลุ่มเองเนี่ยต้องบอกคุณเจษฎานะคะ คุณอมิสาว่า
ครับ
เผชิญความท้าทายไม่ต่างกัน
อา
ความท้าทายที่ว่านั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง ปัจจัยแรกเลยง่ายๆกำลังซื้ออ่อนแอ
ครับ
กำลังซื้อคนไทย แต่ว่าถ้าเกิดว่าห้างนั้นไปอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวอ่ะก็ยังพอมีกำลังซื้อบ้าง
ครับ
ผลพลอยได้ค่ะ
ค่ะกลุ่มที่สองนั่นก็คือเรื่องของการเติบโตของ อีคอมเมิร์ซค่ะ อันนี้คือท้าทายตั้งแต่ช่วงหลังโควิดมา
ครับ
เดี๋ยวดูที่ในกราฟิกจะเห็นนะคะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
เริ่มเริ่มเราหัดใช้อีคอมเมิร์ซกันเนี่ยค่ะยังต่ำๆอยู่
อา สแกนจ่าย สแกนจ่าย
ใช่ค่ะก็ยังขึ้นมาได้อยู่ในระดับประมาณแค่สามแสนล้าน แต่ว่าพอปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไป สาม ปี คือขยับขึ้นมาเป็น
อืม
หกแสนล้าน เห็นไหมเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว
โอ้ ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็คาดว่าจะแตะประมาณ เจ็ดแสนล้าน
อืม
อ่านี่คือจะให้เห็นว่าในเมื่อทุกคนวิ่งไปหาอีคอมเมิร์ซแล้วใครจะไปห้างอะคะ
ครับ
ก็คือจะซื้อขายกันสะดวกใช่ไหมคะในแพลตฟอร์มออนไลน์ อันนี้ก็จะเห็นชัดว่านี่คือความท้าทายแล้วทำไมห้างถึงอยู่ไม่ได้ห้างในตำนานถ้าเกิดไม่ขยับตัวถึงจะเปลี่ยนไปอีกอันนึงที่สำคัญที่มาพร้อมกับอีคอมเมิร์ซเลยค่ะนั่นก็คือสินค้าจีน
ครับ โอ้ เป็นประเด็นตอนนี้เลยนะครับ
อ่า ประเด็นนี้เราก็คุยกันมาเยอะ เขาเข้ามาตีตลาดใน
ค่ะ
ห้า อันดับสินค้าแรกๆเลย เดี๋ยวไล่ให้ฟังแล้วคุณนนวิสาคุณเจษฎามองว่ามันตรงกับสินค้าในห้างหรือไม่เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยค่ะอันดับหนึ่งอันดับสองผักผลไม้สดนะคะอันดับสามเสื้อผ้าและรองเท้าอันดับสี่เครื่องใช้ในบ้านแล้วก็ของตกแต่งอันดับห้าของในครัว
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แหมมันครอบคลุมหมดเลยในชีวิตประจำวันครบ
อ่า นี่ค่ะนี่
เคยไปซื้อบน
แล้ว
ค่ะ
ห้างกัน วันนี้ไม่ต้องแล้ว
ทุกอย่างที่ซื้อบนห้างก็กลับมาซื้อนะคะในโลกออนไลน์และก็กลับมาซื้อสินค้าจีน วันนี้คุณสมชายพรรัตนเจริญนายกกิตติมศักดิ์สมาคมค้าส่งปลีกไทยประเมินว่าสาเหตุที่ห้างดังในตำนานปิดตัวเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเดี๋ยวลองไปฟังเขาดูค่ะ
ครับ อืม
สิ่งที่ประเทศไทยเผชิญอยู่วันนี้เนี่ยหลายๆอุตสาหกรรมก็คือว่า เราปรับตัว ที่จะมาทำของถูกไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ทันจีน
ค่ะ
ไม่ทันจีนก็ด้วยหนึ่งอาจจะมาตรฐานการ
อืม
ควบคุมต่อธุรกิจในบ้านเราสูงเกินคือคือหมายความว่าเราเราไปอ่อนข้อให้กับเพื่อนบ้าน
ค่ะ อืม
ไปเปิดฟรีเทรดกันหมดเสร็จแล้วแต่ว่าข้างบ้านมาเราไม่เสียภาษีไม่มีอะไรแล้วก็หน่วยงานที่ดูแลตรงนั้นไม่ได้รัดกุมเพียงพอหรือว่าไปควบคุม
ค่ะ ค่ะ
การเข้ามาของสินค้าอย่างเข้มงวด
คือตอนนี้ออนไลน์มาแรง ถ้าจะบอกว่าปรับตัวแค่เพิ่มช่องทางออนไลน์เนี่ย พอจะรอดไหมครับ
จริงๆต้องหลายปัจจัยรวมกันนะคะเพราะว่าข้อมูลจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเนี่ยเขาบอกว่านอกจากผู้ประกอบการปรับตัวก็ต้องให้รัฐช่วยสนับสนุนด้วยเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างง่ายๆนะคะว่าอย่างห้างในภูธรที่เขาพยายามปรับตัวแล้วแล้วพออยู่รอดได้เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาเรามาเริ่มต้นที่ภาคตะวันออกนะคะแสงทองซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวให้ดูค่ะนี่คือแอปพลิเคชันที่แสงทองซูเปอร์มาร์เก็ตเขาทำฟังเราอาจจะอยู่ในกรุงเทพไม่ค่อยรู้จักชื่อเขาเท่า
ครับ อืม ครับ อืม โอ้
ค่ะ
ไหร่แต่ว่าเขาก็เป็นห้างเก่าแก่ในระยองนะคะเขาบอกว่าเริ่มต้นทำแอปพลิเคชันตัวนี้ตอนที่โควิด
ครับ อา
เพราะว่าห้างถูกปิดหมด
ครับ
เขาก็ลองแบบทำลองทำผิดทำถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแต่พอโควิดผ่านไปแล้วปรากฏว่าเอ๊ยยอดขายมันยังอยู่
อืม แต่คนยังอยู่
นะ ในขณะเดียวกันหน้าร้านหรือว่า on-site จริงๆน่ะมันลดลงเขาก็เริ่มรู้สึกว่าอ้าวอย่างนี้เรามาทำตรงนี้ต่อพัฒนาต่อดีไหมตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามียอดลูกค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน คนไม่ใหญ่นะคะต้องนึกภาพว่าเป็นห้างภูธรแต่ว่าเขาเริ่มแล้วโดยการใช้ดิจิทัลแล้วเขาบอกว่าเขาได้เห็นด้วยเขาเห็นคำสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยซื้ออย่างไรชอบอะไรแล้วมันก็ปรับได้มันปรับได้ทันท่วงทีอันนี้เรายกตัวอย่างง่ายๆเล็กๆนะคะมาอีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่งที่อันนี้เจ้าใหญ่ภาคเหนือ
อา ครับ มี Data แล้ว ครับ อืม ครับ
ธนพิริยะ คำถามคือเอ๊ะทำไมห้างฟังดูเราชื่อไม่คุ้นแต่เขามีสาขาเยอะมากนะคะในส่วนของภาคเหนือเขาได้กำไรปีที่ผ่านมาหมายถึงปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายได้ถึง สองพันหกร้อย ล้านบาท
หลักพันล้านเลย
อ่าฟังแล้วเรารู้สึกแล้วทำไมเขาอยู่ได้ใช่ไหมคะก็เราต้องไปสแกนดูว่าเขาอยู่ได้ยังไง
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขาพยายามขยายสาขาไปในครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ไปจุดที่มีนักท่องเที่ยวจีนภาคเหนือมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเยอะเนาะแล้วก็มีร้านค้าในชุมชนเพื่อให้ได้
อืม
สินค้าจากโครงการรัฐ
ขออภัยครับ ภาพบนหน้าจอตอนนี้เนี่ย ขออภัยนะครับ เมื่อกี้เป็นภาพของแจ่มฟ้าที่ลำพูนอ่าถ้าเป็นธนกิจ
อ่า ค่ะ
ธนพิริยะค่ะ
พิริยะเนี่ยสีฟ้าฟ้าเนี่ยอ่า
อ่าค่ะ
ครับ
ธนกิจเนี่ยเขาธนพิริยะเนี่ยนะคะเขาก็มีอีกอย่างหนึ่งที่มีจุดเด่นนะคะก็คือเขาพลิกตัวมาเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้า
อืม ครับ
ก็คือเหมือนยี่ปัวยี่ปัวซาปัวใช่ไหมคะเป็นยี่ปัวเนี่ยค่ะแล้วก็ส่งสินค้าให้กับโรงแรมร้านอาหาร
อ่า
เพื่อไปล้อกับการท่องเที่ยวเนี่ยจึงอยู่ได้
นึกออกแล้วค่ะ
ครับ
แสดงว่าเจ้านี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องทำเล กลุ่มลูกค้า แล้วก็พัฒนารูปแบบไปด้วย ถึงทำให้เขาอยู่รอด
ใช่ค่ะ
ล่าสุดไม่ใช่แค่กำไร ยังเปิดสาขาเพิ่มได้
ค่ะ
ในขณะที่บางเจ้าเนี่ยอยู่ไม่ได้
ใช่ ค่ะตัวอย่างอีกอันเราเขาจี้ไปที่ต้นทุน
อ่า
อ่า Super Cheap
ครับ
ฟังชื่อก็รู้เลยไหมคะถูก
อ่า
อันนี้คือสี่จังหวัดภาคใต้แต่ว่า
ครับ
หัวสาขาหลักของเขาก็คือภูเก็ต
ครับ
ภูเก็ตเนี่ยดินแดนที่ใครๆก็อยากจะหมายมั่นปั้นมือทุนใหญ่พยายามเข้าไปนะคะแต่ว่าก็ยังโค่นไม่ลงนะคะรายได้เขาเนี่ยสับระดับหมื่นล้านต่อเนื่องมาสามปีเขาทำยังไงไม่เปิดแอร์ค่ะอะไรที่ไม่จำเป็นไม่ใช้ค่ะแล้วก็ขายให้ได้มากที่สุดเพราะยิ่งขายได้มากเท่าไหร่เขาจะสามารถไปกดราคากับซัพพลายเออร์ได้ว่าเขามียอดซื้อเยอะนะต้องขายเขาให้ในราคาถูกเขาถึงจะอยู่รอด
อืม อา ครับ
เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างทั้งหมดว่าต้องปรับตัวถึงจะอยู่ได้แต่สิ่งที่เขาต้องการคือการแข่งขันที่เป็นธรรมไม่ใช่ให้ทุนใหญ่รายใดรายหนึ่งได้เปรียบ
อืม
นั่นก็คือเป็นที่มาว่าคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลควรจะทำหน้าที่แบบนี้ให้ไม่ใช่เหลือแต่ไม่ใช่ว่ารายเล็กปิดไปแล้วก็เหลือแต่รายใหญ่แล้วก็กำหนดทิศทางหรือครอบงำตลาด
ครับ
ลองฟังเสียงท่านเลขาดูค่ะ
ก็คือเขาเป็นรายที่ใหญ่กว่า เราเรียกว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดอะ แต่ก็ต้องอีกนั่นแหละต้องย้ำว่าการเป็นผู้ผูกขาดหรือเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาดอะไม่ผิด แต่เมื่อไหร่ที่เขามีพฤติกรรมอะที่ทำผิดอะอันนี้มีโทษอาญาเลย มีพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมอะผมนึกบอกว่าก่อนที่มันต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ที่ได้รับผลกระทบและก่อนที่คุณถึงขั้นจะต้องปิดตัว คุณจะไม่แจ้งเราไม่บอกเราหรอ หรือจะไม่แสดงอะไรให้เรารู้เราจะได้เข้าไปช่วยเหลือคุณจะตั้งถึงขั้นไม่ต้องปิดตัว ถ้ามันเกิดพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรม
มาถึงตรงนี้เนี่ยจริงๆฟังดูแล้วเขาก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวมีโอกาสรอดนะ แต่วิธีการอาจจะต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะบทเรียนตำนานห้างในตำนานปิดตัวบอกเราได้ว่าไม่ว่าจะเป็นปลาขนาดไหนต้องว่ายให้ไวค่ะ
ครับ <laughs>
ขอบคุณคุณปรัชออนค่ะ
ขอบคุณครับ